คือนางสังวานแสงผู้จ้ะ
อยู่ที่
ตำบลเครือชัยบ้านลาดปังจ้ะ
คุณแม่ทำนามานานยัง
นานมากเลย
นานมาก
พื้นนี้เช่ากันตั้งแต่พศสามสิบเก้า
ตั้งแต่ปีสามเก้านะครับปัจจุบันปีหกหกนะครับต้องบอกว่าทำตั้งแต่ยังสาว
จ้ะ โอ้ทำตั้งแต่ออกเรียนป สี่
ทำตั้งแต่ออกป สี่ มาแล้วมารู้จัก โฟร์ ที เนี่ยกี่ปีแล้วแม่
ประมาณหกเจ็ดปีได้
ก็ตั้งแต่เราเริ่มเข้ามาขายในประเทศไทยเลยเนาะ
ใช้ จ้ะ
ต้องบอกว่าเป็นเกษตรกรชาวนายุคแรกๆที่รู้จัก โฟร์ ที
ซื้อปีกจากคนเครือชัย
อ๋อเขามาแนะนำก็เอาเลย
ใช่
แล้วตอนแรกที่เห็นซองขนาดนี้ไม่รู้สึกตกใจหรือต่อต้านหรือว่ามันหลอกฉันหรือเปล่า
ชอบลองชอบรู้ไงชอบของทดลอง
อ่าก็เลย
ของใหม่ๆอย่างเงี้ย
เหมือนปราชญ์ชาวนาป่ะ
แต่เนี่ยชอบอะถ้าไม่
เอาโอเค ก็เลยมาลองใช้เลย
ถ้าไม่ดีเราก็เลิกถ้าไหนดีเราก็เอา
โอ้ยอย่างนี้ใช้มาเจ็ดปีนี่ไม่เลิกนี่ต้องคงเข้าขายว่าดีดีจนประทับใจแล้วใช่ไหม
ใช่
ผมอยากจะทราบว่ามีแปลงล่าสุดของแม่สิบกว่าไร่แม่ได้ข้าวเยอะมากเลยเหรอ
เยอะสิบไร่ได้ไปสิบห้าเกวียนกว่าๆจ้ะ
สิบไร่ ได้ไปสิบห้าเกวียนกว่าๆ
จ้ะ
โดยใช้ โฟร์ ที
ใช้ตลอดไม่เคยใช้ตัวไหนเลย
ไม่เคยเลิกใช้เลย
ไม่เคยเลย
แล้วยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราแม่
ถ้าไม่เป็นอะไรก็ไม่ได้ไม่เติมไม่ฉีดรอแค่ตั้งท้องก็ออกรวง
ไม่เติม อืม เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ยผมได้คุยกับคุณแม่แม่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยใช้ฮอร์โมนเยอะมากเลยเหรอ
เยอะ
หลายยี่ห้อ
หลาย
แพงไหม
ขวดละสามร้อยห้าสิบลอง
แล้วปัจจุบันพอเอา โฟร์ ที มาใช้เนี่ยยังใช้ฮอร์โมนพวกนั้นอยู่ไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้แอมเงินแม่เลยนะ
ไม่ได้เลยใช้ตัวนี้ตลอดเนี่ย
นั้นแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่โดดเด่นทำให้แม่ใช้ตัวนี้แล้วถึงเลิกใช้ฮอร์โมนได้มันแพงกว่ามันถูกกว่าหรือมันเพราะอะไรถึงแม่ถึงเลิกใช้ฮอร์โมน
มันเหมือนใช้ได้คุ้มค่ากว่าได้ผลผลิตดีกว่า
ซองเล็กๆดูเหมือนมันจะแพง
จ้ะ
แต่พอใช้จริงๆปุ๊บ
มันไม่แพงมันถูก
เรียกว่าใช้ยาฆ่าแมลงลดลงใช้ปุ๋ยลดลงใช้ยาฆ่าเชื้อราลดลง
ลด ลดลง
ฮอร์โมนก็ลดลง
ลดลง
เท่ากับว่าแม่ก็มีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้น
ใช่
อีกข้อหนึ่งที่ผมยังสงสัยอยู่เนี่ยเวลาทำข้าวแล้วส่งศูนย์ขยายพันธุ์ข้าวหรือศูนย์ขายพันธุ์ข้าวเนี่ย
จ้ะ
เขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากในเรื่องคุณภาพเนี่ยเวลาเอาข้าวไปขายเนี่ยเขาจะตรวจเช็คความชื้นอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
ตรวจคนคุมเขาต้องมาดูไอ้นั่นเลย
มันนั้นความชื้นที่ได้มันคือความชื้นต่ำได้ราคาพิเศษอีกเห็นบอกว่ารอบล่าสุดเนี่ยคนอื่นจะได้ราคาปกติอะไร แปดพัน กว่าบาทป่ะ
แปดพันสี่ แปดพันห้า
ของแม่จะได้มากกว่าเขา
ได้ไปเก้าพันเจ็ดสิบ
เฉลี่ยประมาณพันกว่าบาทแล้วได้เงินตามมาอีกใช่ไหม
ได้เงินตามอีกไร่ละสี่ร้อย
อันนี้คือสิ่งที่แม่ประทับใจแม่อยากจะเล่าอะไรให้พี่น้องเกษตรกรฟังบ้างว่าใช้ โฟร์ ที แล้วเนี่ยสิ่งที่เกษตรกรชาวนาจะได้จากการใช้เล่าให้เกษตรกรชาวนาท่านอื่นได้ทราบเลยครับ
อยากจะชักชวนให้เขามาใช้ใช้แล้วมันได้ผลผลิตดีได้คุณภาพดีประหยัดต้นทุนประหยัดทุกอย่างอะค่าปุ๋ยค่ายาอย่างเงี้ยหมด
ลดแบบเห็นกันชัดๆเลยเนาะ
ลด ใช่
ด้วยคำว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วก็ใช้ต่อเนื่องมาเจ็ดปีนะครับปีนี้ปีหกหกเรามีผลิตภัณฑ์ล่าสุดออกมาอยู่ข้างหน้าคุณแม่นี้เลยก็คือตัว บูสเตอร์แล้วก็เห็นบอกว่าตัวแทนเขาก็
แนะนำให้แช่ข้าว
อ๋อเหรอ
จ้ะ
แล้วแม่ไปแช่ข้าวแล้วสิ่งที่เห็นเป็นยังไงบ้างแม่
มันก็งอกดีกับที่เอาของพวกน้ำยาเร่งรากไปแช่ มันดีกว่ากัน
อ๋อปกติปกติชาวนาเวลาจะปลูกข้าวก็ต้องไปซื้อน้ำยาเร่งราก
ซื้อเมื่อก่อนก็ซื้อใช้อยู่น้ำยาเร่งราก
อ่าแล้วก็ มาแช่เปลี่ยนจากน้ำยาเร่งรากมาใช้บูสเตอร์แทนน้ำกี่ลิตรนะแม่
สองร้อยลิตร
ใส่ไปเยอะไหมตัวนี้
จะเร่งซีซี
สิบซีซี สิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ไอ้
แช่พันธุ์ข้าวสิ่งที่เห็นคือ
รากดีรากขาว ยาวกว่าเดิม
แล้วหลังจากหว่านเนี่ยข้าวมันโตเร็วกว่าปกติไหม
โตเลย
อันนี้คือชุดชุดที่ใช้บูสเตอร์ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
เดี๋ยวต้องมารอลุ้นนะว่าแปลงนี้มันจะได้เท่าไหร่
ตอนออกรวงนั่นแหละต้อง
นะแปลงนั้นซัดไปตันครึ่งแล้ว
จ้ะ
ถ้าแปลงนี้ซัดไปตันเจ็ดตันแปดนี่ได้ตังค์เพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะเลยเนาะ เป็นอีกหนึ่งคำยืนยันนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที และผลิตภัณฑ์บูสเตอร์ตัวใหม่ของเรานะครับขอขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะครับที่ให้เรา
จ้ะสวัสดีค่ะ
อนุญาตให้เราเข้ามา
จ้ะ
ดูแปลงนาสวยๆนะครับจากทีมงานผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที และน้องใหม่บูสเตอร์นะครับเพื่อเกษตรกรพี่น้องชาวนาไทย ทุกท่านรวมถึงเกษตรกรพี่น้องชาวต่างประเทศด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ <laughs>
จ้ะสวัสดีค่ะ